ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในวาระพิเศษที่ดาวเสาร์โคจรวิปริตเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะมากล่าวกันว่าทำไมการโคจรวิปริตมักจะไม่เรียกกันว่าดาวยกย้ายราศีจริงๆ นั่นเป็นเพราะว่าตามปกติแล้วดาวเสาร์จะใช้เวลาในการโคจรหนึ่งราศีหรือที่ภาษาโหรเรียกว่าการครองราศี ดาวเสาร์ใช้เวลาครองราศีหนึ่งราศีใช้เวลาสองปีครึ่ง แต่ในครั้งนี้ดาวเสาร์จะออกจากราศีกุมและเดินทางเข้าสู่ราศีมีน ใช้เวลาหนึ่งร้อยวันหรือสามเดือนกว่าๆแล้วก็จะวกกลับมาที่ราศีกุมตามเดิม ดาวเสาร์นั้นได้ชื่อว่าเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ มีอิทธิพลในเรื่องเกี่ยวกับผลกรรมที่มนุษย์จะต้องชดใช้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ การมาของดาวเสาร์จึงสร้างความหวาดหวั่นและทำให้ผู้คนเกรงกลัวอยู่เสมอ
ทีมงานขอกล่าวถึงดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์สักเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจถึงธรรมชาติของดาวเสาร์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตามตำราโหราศาสตร์กล่าวเอาไว้ว่า พระอิศวรได้สร้างดาวเสาร์จากเสือสิบตัว ดาวเสาร์จึงมีนิสัยเหมือนเสือ คือดุ รักเกียรติยศ ระแวงภัย มักพาล มีทิฏฐิมานะกล้าหาญ ชอบคบนักเลงและคนพาล รักการรบคล้ายดาวอังคาร รูปไม่งาม แต่สง่าหน้าเกรงขามแก่ศัตรู มักหึงหวงกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเป็นขุนนางจะดุร้าย แต่เจ้านายรักใคร่ ทำสิ่งใดรอบคอบยั่งยืนนาน มีสติปัญญาแหลมคม มีปฏิภาณดี เข้าใจในการรักษาตัวรอด ไม่ยอมเสียเปรียบใคร เอาเปรียบใครไม่ได้ ขอขอโทษนะคะ ใครเอาเปรียบไม่ได้ มักมีพยาบาท เป็นคนชอบตรงไปตรงมาเฉียบขาด มีอุบายกลมารยา เป็นคนโกรธร้าย หายเร็ว ไม่ชอบเล่าเรียนในวิทยาการต่างๆ นอกจากราหูแล้วดาวเสาร์ไม่เป็นมิตรกับใครเลยนะคะ ยิ่งกับดาวอังคารแล้วถือว่าไม่ถูกกันเลย ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่สุด ดาวเสาร์นั้นเป็นเจ้าแห่งกสิกรรม มีความอดทนต่อความลำบากเหนื่อยยากได้เป็นอย่างดี เมื่อเราได้รู้จักดาวเสาร์กันแล้ว เมื่อดาวเสาร์จรมา เราก็ต้องคะเนได้ว่าบุคคลหรืออารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้จะต้องเข้ามา ส่วนจะเข้ามาในเรื่องไหนก็จะเป็นไปตามเรือนชะตานั่นเอง หรือดาวที่ตั้งรอรับอยู่ในดวงชะตาของเรานะคะสำหรับท่านที่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับดาวเสาร์ให้มากกว่านี้ สามารถดูได้จากคลิปเรื่องของดาวเสาร์ในคลิปคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงหมายเลขสิบห้า จะมีสองตอนนะคะ ไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
ในตอนนี้เราจะมาดูว่าช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินวิปริตเข้าสู่ราศีมีน มีลีลาการเดินเป็นอย่างไรบ้าง ทีมงานได้ทำแผนภาพแสดงการเดินของดาวเสาร์ซึ่งแสดงได้ตามรูปและอธิบายได้ดังนี้ ดาวเสาร์เดินด้วยความเร็วปกติเข้ามาที่ราศีมีน ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีแล้วพอถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ดาวเสาร์จะเริ่มเดินช้าลง หรือว่าเดินมนจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม และหลังจากนั้นพอถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ดาวเสาร์ก็จะเดินถอยหลัง หรือว่าเดินพัก จนกลับเข้าไปสู่ราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองทุ่มสิบเก้า นาที ถ้าเราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่ดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมีน คือพื้นที่สีชมพูช่วงตรงกลาง เส้นกราฟสีเทาจะแสดงเวลาที่ดาวเสาร์เดินด้วยความเร็วปกติ เส้นกราฟสีเหลืองจะเป็นเวลาที่ดาวเสาร์เดินมน และเส้นกราฟสีแดงจะเป็นเวลาที่ดาวเสาร์เดินพัก สำหรับท่านที่สนใจเรื่องการโคจรของดวงดาว เช่น มน พัก เสิร์ช หมายถึงอะไร และการพยากรณ์ดาวที่โคจรวิปริต ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้จากคลิป คุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง หมายเลข สิบสอง นะครับ
ต่อมานะคะเราจะมาดูการเดินวิปริตข้ามราศีของดาวเสาร์ส่งผลร้ายแรงเป็นการลงโทษสร้างความทุกข์แบบที่ทนได้ยากถ้าเป็นคนอ่อนแอถึงขนาดทนทานไม่ไหวกันเลยทีเดียวแม้จะส่งผลเสียหายไม่นานนักนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับได้ หนึ่งร้อย วันพอดีเลยแต่ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ของคนเรานั้นมันจะผ่านไปได้ยากเสมอเลยค่ะวิธีการรับมือกับโทษทุกข์ของเสาวิปริตที่ดีที่สุดก็คือการยอมรับความจริงเพราะพระเสาร์จะเป็นผู้เปิดเผยความจริงให้ปรากฏการกล่าวเช่นนี้ก็ดูจะ hardcore ไปหน่อยทีมงานจึงได้นำเสนอวิธีการแก้เคล็ดหรือการแก้ไขเรื่องนี้ด้วยความรู้จากวิชาโหราศาสตร์ดูกันตอนท้ายคลิปนะคะ
ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์จะข้ามจากราศีกุมเข้ามาสู่ราศีมีน ถ้าเราดูตามจากราศีจะแสดงได้ตามรูป ดาวเสาร์ในราศีมีนได้ทำเนียบตรีกูล ส่งผลเป็นความขี้หึงขี้อาย โกรธง่ายหายเร็ว และมีความเฉียบขาดเด็ดเดี่ยว จึงเป็นที่เกรงกลัว นั่นหมายถึงทำเนียบตรีกูลนี้จะส่งผลให้ดาวเสาร์มีบุคลิกที่อดทน อึด และจะมีความเร่งร้อน รวดเร็วเฉียบขาด เพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย
คำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์เมื่อดาวเสาร์วิปริตจรเข้าราศีมีนในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นับรวมได้ หนึ่งร้อย วัน ราศีมีนเป็นภพมรณะนะคะ ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่มีความทุกข์ ไม่เหนื่อย ไม่ต้องเครียด เรื่องราวความทุกข์เกิดขึ้นไกลตัว เรื่องไกลๆตัวไม่เดือดร้อน หรือเจ้าชะตาอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องแดนไกลหรือเรื่องที่เกี่ยวกับต่างจังหวัด เนื่องจากภพมรณะนี้เป็นช่องเบียนนะคะ นับว่าคนที่มีลัคนาราศีสิงห์นี่โชคดีอย่างมาก ในช่วงร้อยวันที่เสาร์วิปริตข้ามมาที่ราศีมีน ความทุกข์ทนเหนื่อยยากจะค่อยๆลดลงหรือหมดไป ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ รู้สึกสบายมากขึ้น เว้นเสียแต่ว่าเจ้าชะตาไปใช้ชีวิตในแดนไกล ไกลไม่มากนะคะ ไกลในระดับต่างจังหวัด ก็จะได้รับผลเป็นโทษทุกข์จากดาวเสาร์ขึ้นมาค่ะถ้าเราอยากทราบสาเหตุของความทุกข์ที่เกิดจากดาวเสาร์จรวิปริตในรอบนี้ เราก็สามารถดูได้นะคะ ดูจากเสาเดิมในดวงชะตากำเนิด เสาเดิมในดวงชะตาของเราสถิตเรือนชะตาใด เหตุแห่งความทุกข์ก็มาจากเรื่องนั้น กล่าวคือ ถ้าเสาในดวงกำเนิดเดิมอยู่ที่ภพตนุ ความทุกข์ก็มีเหตุมาจากตัวเราเอง ถ้าเสาเดิมอยู่กดุมภะ ความทุกข์ก็มีเหตุมาจากเงินทองทรัพย์สิน ถ้าเสาเดิมอยู่สหัชชะ ความทุกข์มีเหตุมาจากเพื่อนๆ พี่น้องหรือคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัว ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพพันธุ ก็จะมีเหตุมาจากบ้านช่องที่อยู่อาศัยและสิ่งที่เราขนขวายพยายาม ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพปุตตะ ความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากบุตรหลานบริวารหรือเป้าหมายและความคาดหวังของเรานะคะ ถ้าเสาเดิมอยู่ที่ภพอริ แล้วก็จะมีความทุกข์มาจากศัตรูหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ถ้าเสาเดิมอยู่ปัตตนิ ความทุกข์ของเราก็จะมีเหตุมาจากหุ้นส่วน คนรักหรือคู่ครองนะคะถ้าเสาเดิมอยู่ภพมรณะ ความทุกข์มีเหตุมาจากสุขภาพความเจ็บป่วยหรือความเสื่อมโทรมต่างๆ ถ้าเสาเดิมอยู่ที่สุภา ความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากผู้ใหญ่เจ้านาย หรือความคิดความเจริญก้าวหน้าของเรา ถ้าเสาเดิมใครอยู่ที่ภพกัมมะ ความทุกข์มีเหตุมาจากงานนะคะ ถ้าเสาอยู่ลาภะก็เหตุมาจากลาภผลหรือสิ่งที่ได้รับ หรือเป็นความทุกข์ที่เป็นเหตุบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเสาเดิมอยู่วินาศะนะคะ ความทุกข์ก็จะมีเหตุมาจากความพินาศพังทลาย หรือเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศนั่นเองค่ะ
มาจนถึงตอนนี้สิ่งที่เรารู้ก็คือถ้าดาวเสาร์จรเข้ามาในเรือนชะตาไหนเจ้าชะตาก็จะทุกข์ในเรื่องนั้นๆและเมื่อเราสืบต่อไปว่าดาวเสาร์ในดวงกำเนิดหรือที่เรียกสั้นๆว่าเสาเดิมของเราอยู่ในเรือนชะตาใดก็จะมีสาเหตุของความทุกข์มาจากเรื่องนั้นๆด้วยการดูดาวเสาร์ที่จรมาให้ละเอียดยิ่งขึ้นเราจะต้องดูดวงชะตาของเราร่วมเพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนมีดาวเสาร์ในดวงกำเนิดที่รอรับดาวเสาร์จรอยู่เมื่อดาวเสาร์จรมากระทบกับดาวเดิมก็จะส่งผลสะท้อนแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีลัคนาราศีเดียวกัน ทำไมดาวเสาร์จรมาถึงส่งผลไม่เหมือนกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ส่งผลสะท้อนจึงออกมาไม่เหมือนกันด้วยนั่นเอง เมื่อดาวเสาร์จรเข้ามาที่ราศีมีน ก็จะส่งผลโยกถึงดาวในดวงเดิม ในทางโหราศาสตร์ ดาวที่โยกถึงกันมีดังนี้ หนึ่ง ดาวที่อยู่ราศีเดียวกันหรือร่วมราศี ดูตามรูปคือดาวสีขาวที่ราศีมีน เราลองดูในดวงเดิมได้ว่าดวงของเรานั้นมีดาวรอรับอยู่ที่ตำแหน่งนี้หรือไม่ สอง ดาวที่อยู่ราศีตรงกันข้ามหรือว่าเล็งกัน ดูตามรูปคือดาวสีเขียวก็คือราศีกัน ต่อมา สาม ดาวที่อยู่เว้นหน้าไปหนึ่งช่อง หรือที่เรียกว่าโยกหน้า ดูตามรูปคือดาวสีแดงที่ราศีกรกฎ และ สี่ ดาวที่อยู่เว้นไปข้างหลังหนึ่งช่อง เรียกว่าโยกหลัง ดูตามรูปคือดาวสีน้ำเงิน หรือว่าราศีมังกร ในตำราอื่นๆจะกล่าวถึงดาวเสาร์ว่าเป็นดาวที่ส่งอิทธิพลไปถึงราศีที่สิบด้วย ซึ่งเป็นการพยากรณ์ที่น่าสนใจ เราก็จะทำการมาร์กและทำผลการทำนายเพิ่มเติมได้ แต่ในที่นี้ขอกล่าวถึงการโยกสี่แบบที่เป็นพื้นฐานไว้ก่อน ดังนั้นถ้าในดวงเดิมของเรามีดาวที่สี่ราศี ราศีมีน กัน พฤษภ และมังกร ก็จะได้รับอิทธิพล อิทธิพลจากดาวเสาร์ส่งผลสะท้อนตามตำราดาวกระทบกัน ซึ่งทีมงานได้อธิบายรายละเอียดไว้ในสไลด์ต่อๆไป เราจะดูดาวรับคู่ดีๆ คือดาวคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล ในอันดับแรก ดาวคู่ดีๆ ปกติจะส่งผลดีเมื่อดาวเสาร์จรเข้ามากระทบ แต่การเดินวิปริตข้ามราศีไม่เคยส่งผลดีเลย แม้แต่คู่มิตรก็ยังกลับดีเป็นร้าย ทำนายได้ดังนี้ ดาวคู่มิตรเจ็ดแปดจะกลับส่งผลเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ โทษอันร้ายแรง การวิตกกังวลอย่างหนัก ต่อมาคู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดจะกลับส่งผลเป็นความรุนแรง อาวุธร้ายแรง หรือภัยจากฟืนไฟ และคู่สมพลเจ็ดสี่จะกลับส่งผลเป็นการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ หรือการเจรจาที่เสียผลประโยชน์ มีเพียงดาวมฤตยูเมื่อกระทบกับดาวเสาร์ที่ต้านทานความวิปริตของดาวเสาร์ได้ เพราะดาวมฤตยูคือความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่ ไม่เกรงกลัวต่อดาววิปริต ดาวคู่เจ็ดศูนย์ที่เรียกว่าคู่เสือนอนกิน คือการอยู่เฉยๆแล้วดีเอง ทำตามที่เขาบอกไปแล้วจะไม่เดือดร้อน ไม่ต้องดิ้นรนให้ลำบากเช่นเดิม ดังนั้นถ้าเรามีดาวราหู อาทิตย์ พุธ มฤตยู หรือ แปดหนึ่งสี่ศูนย์ ที่สี่ราศีโยก คือราศีมิถุน ธนู สิงห์ และเมษ เมื่อเสาจรมาโยกถึงก็จะส่งผลตามที่กล่าวไป จะมียกเว้นเฉพาะบางลัคนาราศีที่เสาจรเข้ามาที่ช่องเบียน จะถือว่าเรื่องราวต่างๆอยู่ไกลมาไม่ถึงตัวนั่นเอง
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ถ้ามีดาวราหูรอรับ เจ็ดแปด เป็นคู่ยิ่งใหญ่ไปตกมรณะ ทำนายว่าความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่โทษอันร้ายแรง ความวิตกกังวลอย่างหนักจะค่อยๆหมดไปนะคะ ค่อยๆหายไปจนหมด ถ้ามีดาวอาทิตย์รอรับ เจ็ดหนึ่ง เป็นคู่ธาตุไฟ คู่วิทยาการขั้นสูง ความรุนแรงไปตกมรณะ ทำนายว่าไม่มีความรุนแรงที่ยิ่งใหญ่ เรื่องอาวุธร้ายแรงฟืนไฟจะเป็นเรื่องไกลตัวไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ถ้ามีดาวพุธรอรับ เจ็ดสี่ เป็นคู่เจรจาผลประโยชน์ไปตกมรณะ ทำนายว่าไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือถ้าจะเสียผลประโยชน์อย่างรุนแรงก็จะเป็นเฉพาะในเรื่องแดนไกลหรือเป็นผลประโยชน์ในต่างจังหวัดที่จะเสียหาย ถ้าใครมีดาวมฤตยูรอรับ เจ็ดศูนย์ จะเป็นคู่เสือนอนกินตกมรณะ ทำนายว่าถ้าไปแดนไกลไปต่างจังหวัดก็ไม่ต้องดิ้นรนนะคะ อยู่เฉยๆทำตามเข้าไปแล้วจะดีเอง แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ถือว่าดาวไม่ได้ส่งผลถึงลัคนาค่ะ
ต่อมาคือการดูดาวรับที่ไม่ถูกกับดาวเสาร์จะส่งผลเสียเมื่อดาวเสาร์จรมาที่ราศีมีน ดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์คือดาวอังคาร พฤหัส และศุกร์ ดาวเสาร์จรเจออังคารคือคู่เจ็ดสาม หวาดเสียว อุบัติเหตุทางรถยนต์ การเสียเลือดเสียเนื้อ เสียอวัยวะ หรือการผ่าตัด ต่อมาเสาร์จรเจอพฤหัสคือคู่ห้าเจ็ด เป็นคู่ลำบากแสนสาหัส ต้องเหนื่อยยากทั้งกายและใจ และดาวเสาร์จรเจอดาวศุกร์คือคู่เจ็ดหก คู่โศกเศร้า คู่พลัดพรากจากแดนไกล ความทุกข์ระทม หม่นหมอง กลัดกลุ้ม และเสียน้ำตา ถ้าในดวงกำเนิดเดิม มีดาวอังคาร พฤหัส ศุกร์ หรือสาม ห้า หก ที่สี่ราศี มีน กัน พฤษภ หรือมังกร เมื่อดาวเสาร์จรมาโยกถึงก็จะส่งผลเสีย จะมียกเว้นเฉพาะบางลัคนาราศีที่เสาจรเข้ามาที่ช่องเบียนเท่านั้น โทษทุกข์ก็จะอยู่ไกล มาไม่ถึงตัว เราจะมาดูคำพยากรณ์กันต่อไป
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ถ้ามีดาวอังคารรอรับ เจ็ดสาม เป็นคู่หวาดเสียวตกมรณะ ทำนายว่าถ้าไปแดนไกลนะคะ ไปต่างจังหวัดจะเกิดเรื่องหวาดเสียวมีอุบัติเหตุทางรถ ระวังจะเสียเลือดเสียเนื้อหรือต้องผ่าตัด แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ปลอดภัยดีถ้ามีดาวพฤหัสรอรับ เจ็ดห้า เป็นคู่แสนสาหัสไปตกมรณะ ทำนายว่าถ้าไปแดนไกลต้องตกทุกข์ได้ยาก ต้องลำบากแสนสาหัสเหนื่อยทั้งกายใจถ้าอยู่ต่างจังหวัด แต่ถ้าอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนก็สุขสบาย ถ้ามีดาวศุกร์รอรับ เจ็ดหก เป็นคู่โศกเศร้าไปตกมรณะ ถ้าไปแดนไกลก็จะต้องเกิดเหตุพลัดพราก มีเรื่องต้องโศกเศร้าเสียน้ำตา และเช่นเดียวกันถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไม่เดือดร้อนนะคะ
ต่อมา เราจะมาดูดาวรับคู่อื่นๆ เมื่อดาวเสาร์วิปริตจรมากระทบจะส่งผลดังนี้หนึ่งคือเสาร์จรเจอจันทร์คู่เจ็ดสองเรียกว่าคู่บังคับส่งผลเป็นการบังคับคนอื่นหรือการถูกบังคับทำให้เกิดความอึดอัดคับข้องใจ สอง ดาวเสาร์จรเจอเสาเดิมคือคู่เจ็ดเจ็ดเป็นคู่อ่อนแรงไม่อดทนไม่รอบคอบใจไม่ถึงหรือไม่กล้าตัดสินใจและสามดาวเสาร์จรเจอเกตหรือคู่เก้าเจ็ดเป็นคู่เสี่ยงเพื่อคนอื่นหรือตายแทนคนอื่นถ้าในดวงกำเนิดเดิมมีดาวจันทร์เสาร์หรือเกตหรือสอง เจ็ด เก้าที่สี่ราศีคือราศีมีนกันพฤษภและมังกรเมื่อเสาร์จรมาโยกถึงก็จะส่งผลตามที่กล่าวไปจะมียกเว้นเฉพาะบางลัคนาราศีที่ดาวเสาร์จรเข้ามาที่ช่องเบียนเท่านั้นที่จะไม่ค่อยรู้สึกเพราะเกิดในที่ไกลๆมาไม่ถึงตัวเราจะมาดูคำพยากรณ์กันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ถ้าใครมีดาวจันทร์รอรับเจ็ดสองเป็นคู่บังคับไปตกมรณะถ้าไปแดนไกลไปต่างจังหวัดก็จะไปบังคับคนอื่นหรือเดินทางไปไกลแล้วไปถูกเขาบังคับนะคะทำให้เกิดความอึดอัดคับข้องใจถ้ามีดาวเสาร์รอรับเจ็ดเจ็ดเป็นคู่อ่อนแรงตกมรณะแสดงว่าถ้าไปแดนไกลก็จะเกิดความไม่รอบคอบไม่อดทนไปไหนก็ใจไม่ถึงนะคะไม่กล้าตัดสินใจและเช่นเดียวกันนะคะถ้าไม่ได้ไปไหนไกลเรื่องเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นถ้าใครมีดาวเกตรอรับเก้าเจ็ดเป็นคู่แดนเดนตายนะคะโทษทีไปตกมรณะทำนายว่าถ้าไปแดนไกลก็จะไปเสี่ยงแทนคนอื่นหรือถ้าไปแดนไกลไปต่างจังหวัดจะมีคนมาเสี่ยงแทนเราถ้าไม่ได้ไปไหนเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องไกลตัวนั่นเองค่ะ
ต่อมาจะเป็นการดูดาวรับที่ส่งผลแรงแข็งกล้าเมื่อดาวเสาร์จรเข้ามาที่ราศีมีนแล้วได้ครบเป็นก๊กศักดินาคือกลุ่มดาวหนึ่ง ห้า เจ็ดก๊กศักดินาเมื่อโยกถึงกันก็จะส่งผลให้มีเกียรติยศมีอำนาจวาสนาแต่ดาวเสาร์วิปริตทำให้ก๊กแตกกลายเป็นเสียเกียรติสูญเสียอำนาจและหมดวาสนาดาวกลุ่มที่สองคือดาวแปด ห้า เจ็ดก๊กศักดินาฝ่ายมืดจะส่งผลให้มีอิทธิพลมีเงินทองมากแต่เสาวิปริตทำให้ก๊กแตกกลายเป็นสิ้นอิทธิพลและสูญเสียเงินทองถ้าในดวงเดิมมีดาวอาทิตย์พฤหัสหรือว่าพฤหัสราหูในสี่ราศีคือราศีมีนพฤษภกันมังกรเมื่อเสาจรมาโยกถึงก็จะส่งผลเสียแบบก๊กศักดินาแตกคือสูญเสียอำนาจสูญเสียอิทธิพลเงินทองถูกปลดลดยศลดตำแหน่งจะยกเว้นเฉพาะบางลัคนาราศีที่เสาจรเข้ามาที่ช่องเบียนเท่านั้นเราจะมาดูคำพยากรณ์กันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์นะคะถ้ามีดาวหนึ่งห้ารอรับเป็นก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดตกมรณะเสาวิปริตแสดงว่าไม่มีการเลื่อนขั้นชั้นยศไม่ได้รับการมอบหมายตำแหน่งหน้าที่จะถูกลดยศลดตำแหน่งถูกแขวนจะเห็นความขัดแย้งแตกคอกันหรือตกลงกันไม่ได้ในกลุ่มศักดินาที่อยู่ไกลตัวเราออกไป ถ้าใครมีดาวห้าแปดรอรับเป็นก๊กศักดินาฝ่ายมืด เสาวิปริตก๊กแตกตกมรณะ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่มีอิทธิพลช่วงนี้ ไม่ได้จับเงินทองที่มาจากด้านมืดเลย จะมองเห็นความขัดแย้งแตกคอกันตกลงกันไม่ได้ ของกลุ่มคนที่มีอำนาจอิทธิพลที่อยู่ไกลตัวเราออกไป
ต่อมาจะเป็นการดูดาวรับที่ส่งผลแข็งแรงแข็งกล้า เมื่อดาวเสาร์จรเข้ามาที่ราศีมีนแล้วได้ครบก๊กโจร คือกลุ่มดาว สามหกเจ็ดแปด สามหกเจ็ด สามเจ็ดแปด หรือว่า หกเจ็ดแปด ถือว่าเป็นก๊กโจร เมื่อดาวกลุ่มเหล่านี้โยกถึงกัน ก็จะส่งผลดีในเรื่องโลดโผน เรื่องปล้น เรื่องเทาๆ การวิ่งเต้นเส้นสาย การลัดขั้นตอน และทำให้ปังในชั่วข้ามคืน แต่เมื่อดาวเสาร์วิปริตก็จะกลายเป็นก๊กแตก หมายถึงกลุ่มโจรหรือกลุ่มคนสีเทาๆ ก็จะแตกคอกัน ตกลงกันไม่ได้ ถูกจับได้ ถูกแฉ ต้องหวาดหวั่นวิตกกังวล หรือว่าถูกรับโทษ ถ้าในดวงกำเนิดเดิม มีดาว อังคาร ศุกร์ ราหู ที่สี่ราศี คือราศีมีน พฤษภ กัน หรือมังกร เมื่อดาวเสาร์จรมา ก็จะส่งผลดีเสียแบบก๊กโจรแตก จะมียกเว้นเฉพาะบางลัคนาราศีที่เสาจรเข้ามาที่ช่องเบียนเท่านั้น เราจะมาดูคำพยากรณ์กันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ถ้าใครมีสามหกแปดรอรับจะเป็นก๊กโจรตกมรณะนะคะ เสาวิปริตก๊กแตกทำนายว่าเจ้าชะตาจะไม่ได้ทำเรื่องก๊กโจรเลย เรื่องสีเทาๆการปล้นกลโกงการลัดขั้นตอนฉ้อฉลเหล่านี้นะคะ ไม่มีโอกาสได้จับ แต่เราจะมองเห็นความขัดแย้งแตกคอกันหรือตกลงกันไม่ได้ ของกลุ่มคนที่กระทำการแบบก๊กโจรแต่ว่าเป็นเรื่องไกลตัวมาไม่ถึงตัวเราค่ะ
เมื่อฟังคำพยากรณ์กันแล้ว จะรู้สึกได้ถึงความหนักความเหนื่อย เพราะว่าดาวเสาร์วิปริตนั้นส่งผลเสียหายถ่ายดีไม่ได้ จึงนับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะต้องก้มหน้าชดใช้กรรมในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในตอนนี้เราหาหนทางในการบรรเทาโทษสำหรับดาวเสาร์วิปริต โดยใช้ความรู้ในทางโหราศาสตร์กันนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในบรรดาดาวนพเคราะห์ทั้งหมดนั้นมีดาวเพียงดวงเดียวที่ทัดทานอิทธิพลของดาวเสาร์ได้ นั่นคือดาวมฤตยู ดาวแห่งความว่างเปล่าที่เวิ้งว้างกว้างไกลไร้ขอบเขตนั่นเอง ดาวมฤตยูในทางโหราศาสตร์นั้นเปรียบได้กับบรรพชนหรือบรรพบุรุษ ดังนั้นถ้าดาวเสาร์จรวิปริตเข้ามาให้โทษกับดวงชะตา และเราคิดว่าน่าจะมาอย่างหนักหนาสาหัสเกินจะทนไหว เราก็ถือโอกาสบรรเทาโทษได้โดยการบูชาบรรพบุรุษ สำหรับท่านที่บิดาหรือมารดายังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะเรา สามารถที่จะแก้เคล็ดได้ด้วยการสนองคุณบิดามารดา แสดงความกตัญญู ดูแลและให้ความเคารพบูชาแก่ท่านมากเป็นพิเศษนั่นเอง ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องดาววิปริตเข้าสู่ราศีมีนไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้แฟนๆรายการทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ ขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ทุกๆท่านแคล้วคลาดรอดพ้นจากโรคภัยและอันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา และพบกันใหม่ในการพยากรณ์คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ